กาญจนบุรี เกษตรห้าอำเภออีสานตะวันตกจังหวัดกาญจน์ เตรียมเฮนายกเร่งรัดโครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์บรรเทาปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก อนาคตจะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าอีสานตะวันตกต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายศักดาวิเชียรศิลป์ สสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขตสี่ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์ เอลนีโญ กล่าวว่าจากกรณีกรมชลประทาน และสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช ดำเนินโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ อำเภอบ่อพลอย อำเภอหนองปรือ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี จากข้อมูลทราบว่าการก่อสร้างโครงการดังกล่าว มีด้วยกันสี่ระยะ ระยะที่หนึ่ง ก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำลอดใต้ภูเขาที่ระดับเฉลี่ย ห้าร้อย เมตรจากผิวดิน ไปลงอ่างเก็บน้ำลำอีซู ขนาดอุโมงค์ สี่จุดสองศูนย์ เมตร ความยาว ยี่สิบจุดห้าศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร อัตราผันน้ำวันละ หนึ่งจุดศูนย์สามหก ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะที่สอง ก่อสร้าง ระบบส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำอีซู ถึงบ่อพักน้ำหลุมรัง ท่อส่งน้ำเหล็กเหนียวขนาด สองจุดห้าศูนย์ เมตร ความยาว สิบสี่จุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ระยะที่สาม ก่อสร้างบ่อพักน้ำหลุมรังขนาด หกร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ ความลึก สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมตร ความจุบ่อพักน้ำ สามจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร และระยะที่สี่ ก่อสร้างระบบส่งน้ำจากบ่อพักน้ำหลุมรัง ไปพื้นที่รับประโยชน์ ประกอบด้วยคลองสายหลักเป็นคลองดาด คอนกรีตยาว เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหกห้า กิโลเมตร และท่อส่งน้ำสายซอยจำนวน สี่สิบสอง สาย ระยะทางรวมกัน สามร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ผมในฐานะ สสเขตสี่ และประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญเห็นด้วยกับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะพื้นที่ห้าอำเภอประสบปัญหาภัยแล้งมาอย่างยาวนาน อยู่ใน Area Base แก้ไขปัญหาภัยแล้ง เป็นพื้นที่อับฝนทำให้มีปริมาณฝนน้อย แหล่งน้ำต้นทุนในพื้นที่ที่มีน้อย ค่า ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ต่ำ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรน้ำฝน ประชาชนมีรายได้ต่ำ ถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือพัฒนา โครงการแหล่งน้ำแต่ก็ยังไม่เพียงพอ หากโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จ จะเป็นการเพิ่มศักยภาพน้ำต้นทุน ให้พื้นที่ภัยแล้งของอำเภอบ่อพลอย ห้วยกระเจา เลาขวัญ หนองปรือ และอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของประชาชน ในพื้นที่รับประโยชน์ได้ประมาณ สองจุดเก้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี สนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ชลประทาน สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ไร่ และฤดูแล้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ไร่ สามารถเปิดพื้นที่ชลประทานใหม่ได้ สามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ ทำให้ยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร ที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียง ตามนโยบายของรัฐบาล โดยการส่งเสริมให้ราษฎรในท้องถิ่น มีอาชีพการเกษตรกรรมที่มั่นคง ครัวเรือนได้รับประโยชน์จากโครงการไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ ครัวเรือน เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าสิบเก้า บาทต่อครัวเรือน นายศักดาวิเชียรศิลป์กล่าวว่า ที่ผ่านมาผมมีโอกาสเข้าพบนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเพื่อหารือเกี่ยวกับโครงการอุโมงค์ผันน้ำ จากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ อำเภอหนองปรือ และอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ติดตามและเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ดำเนินโครงการดังกล่าวโดยเร็ว ในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนของประชาชนเขตสี่ ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีแทนชาวบ้าน ที่เล็งเห็นความสำคัญของโครงการอุโมงค์ผันน้ำ จากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้กับทั้งห้าอำเภอ เชื่อว่าอีกไม่นาน พื้นที่ทั้งห้าอำเภอจะมีความอุดมสมบูรณ์ และอนาคตจะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอีสานภาคตะวันตกอีกต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน